ในก็เขาเลยมาตุยก่อนยกทั้งสามก้อนในฮะเนาะทั้งสามก้อนอันนี้ก็เป็นก้อนหยาดซุดครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นก้อนหยาดซุดครับในปุ่มสามก็จะเป็ี่ยนจึงไหนแต่ก้อนในได้ก็จองย้อนไว้อยู่ที 3, ่สามแสนสามแสนเงินไทยนในฮะเนาะเอาครับก็วกะว่าอันในมันแต่หยาดฮะเนาะผ่ามาเป็นสองก้อน ในขะนอะในขะเตมีโอเจนในขะไอแถวๆในอ่ามันตีมันเขียวเขียวก็เตมีเป็นย่อมเป็นยเยี่ยมขะนอะก็เตม็มป์อเขียวตั้งก้อนฮะก็มีเป็นย่อมพองขะนอะก็มาวัดด้วยตั้งกวางมันมันเตมีหลายเส้นในขะนอะก็มีโอสี่สิบเ้นในขะนอะอ๋อน้าในก็ มีอยู่สี่สิบเส้นอ่ายาวกก้อนในก็เหมือนกันฮะก้อนในก็เตมีเป็นมังพอดมังตกนฮะเนาะก็วัดโด้วยจอมกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเจ้าของวัดนี้ฮะเนาะกแจกนี้มีสี่สิบเส้นค่ะเนาะอันนี้ก็ทางก้อนหนึ่งในนี้อันนี้เป็นก้อนอ่อนนี่ค่ะก็สวรรค์พี่น้องเขาส่วนเจอในก็ต้องตักต้องถามเขาอะไรค่ะเนาะอ่าไม่เหลือในก็เขาก็ เดยซื้อเลเอาไว้มีไว้ดีเฮิอนในคันอ๋ก็ตึกใจจะล้ำไว้ทาครึ่งนึ่งในคันอ,ะอ๋ะตั้งสามก้อนในก็มีไว้ดีตูคาเฮาเย่าในคันอ๋สหสาบพี่น้องเขาส่วนเจอใครไรในก็ต้องตักต้องถามเขามอะไรคะ่ะอันนี้ก็สัม่ายัง